น้องมุก
ข้าวเนี่ย
<laughs> เช้านี้อากาศสดใส วันนี้น้องมุกทำผมทรงอะไรเนี่ย
เอาไว้
ทรงอาหมวยไปโรงเรียน แล้วก็ทำแล้วแม่ก็ทำไม่ค่อยสวย แต่ก็ทำแต่ก็ได้นะ เช้าเช้าน้องมุกก็จะนั่งรออย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน
รอนานมาก
เต็มยศเลย เฟสชิลด์ แมส กระเป๋า กระติกน้ำ โหดูเหมือนลุงลังมากเลยอะ
แต่ก็ไม่นะโรงเรียน
อะไรนาฬิกากันยุง
ใช่
แล้วเราใส่แล้วนี่ยุงยังกัดอยู่ไหมเนี่ยไปโรงเรียน
กัดแต่กัดขา
กัดขา
ติ๊กเกอร์เขียว
งั้นใส่ขาด้วยไหม
เอา ไปดีกว่า
อันไหนกระเป๋ามีอะไรมั่ง
ก็มี ที่จะ สมุด
สมุดบันทึก
โจ๊ก ที่ตรงนี้มัน
กระจก โอ้โห อันนี้ซื้อให้แม่ไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่มาแล้ว
พ่อ แล้วก็มีหวี
หวี แล้วผมทรงนี้หวีไม่ได้นะมุก
มันก็เราตอนเสียให้มันใส่ตัวใส่สะกด
สอกด
แล้วก็ ปากกาน้ำเงิน
ปากกาน้ำเงิน
หมดเลย
แล้วป.3ครูให้ใช้ปากกาแล้วเหรอ
ยัง
แต่ติดไว้
ติดไว้ แม่คืออะไรเนี่ย
นี่ทำอะไรอะต้องติดทุกเช้าก่อนเข้าโรงเรียน
ยังไม่ติดต้องตรวจก่อน
แค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย